ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PauzTH และวันนี้เราจะมาเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Guts and Black Powder ซึ่งครั้งนี้ผมจะเล่นในโหมด Hardcore เหมือนเดิมนะ แต่ครั้งนี้จะเล่นเป็นบาทหลวง แล้วก็มาดูกันว่ามันจะเป็นไง โอเค มาเริ่มกันเลย เล่นเป็นบาทหลวง ใน map ที่ยากที่สุด ดูซิว่ามันจะเป็นไง bomber ระเบิดตุ้มจังหวะนี้ครับ เฮ้ย bomber อีกคนนึงจุหลวงพ่อจะไม่ทน หลวงพ่อต้องบูแล้ว หลวงพ่อจะไม่ทนอีกต่อไป นี่ไง headshot ย่อย่อ headshot ไม่ช็อต โอเค อุ้ยแหลกแหลกแหลก เก็บผ้ามา เก็บหมอนมา ไปไปรถเลย เดี๋ยวที่เหลือไปซอมบี้โอเคก็ไปรถเลย ตรงนี้มีให้เอาอันนี้ด้วย นี่ เป็นอาวุธที่ไร้ประโยชน์มาก ใส่เข้าไป โอเค ลุย ซอมบี้มา ฆ่ามัน โอเค ตอนนี้เพื่อนเราไปข้างล่างแล้วนะ เราจะช่วย sapper อยู่ตรงนี้แหละ เราจะไม่ลงไปนะ โอ้ bomber อย่าจ้วงไปจ้วงไปจ้วงไป รอเขาเก็บของก่อนนะ เพราะว่าที่ไอ้พวกนั้นมันยังไม่ยิงปืนใหญ่กัน เพราะว่าถ้ายิงปืนใหญ่อะไอ้พวกซอมบี้มันก็จะมาเลย คือแบบมาเยอะเลย runner มา เนี่ย บาทหลวงจะไม่ทนนะครับ ยอส ยอส ยอสจอยโดน โดน เฮ้ยเพื่อน เพื่อน โยเพื่อน yes นี่นะช่วยเพื่อนไว้ ช่วยเพื่อนไว้ yes อ่ะเฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เอาอ่ะ เพื่อนเขาชมเราว่า คือเพื่อนเขาบอกว่าเขาดูเรามาตลอด เราสุดยอดมาก เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมอะไปทำอะไรตรงนั้น แล้วเขาเห็นพอดีเขาก็เลยไปช่วย เออ ดีกว่าคนนี้ อันนี้แหละ หมอที่ต้องการ ตอนนี้ดึงเชือกกันอยู่นะ แล้วก็ยื้อไว้ โอเค ตอนนี้ได้แล้ว ไป ลุย โยโย่ยอส โอเค เดี๋ยว ไปข้างหลังไหวกันไหมเนี่ย ไหวนะ ยังไม่มีใครติดเชื้อนะ คือแมปเนี้ยมันเป็นหนึ่งในแมปที่ใช้เวลาเล่นนานที่สุด ถ้าไม่นับเอเลดหรือโฮเอาอะ ไอ้ด่านเนี้ยคือนานสุดละ เดี๋ยว มันจะไปนานก็ตรงนั้นเนี่ย สู้กับซอมบี้ตรง อ่า ฐานในปราสาทอะไรกันน่ะ Headshot headshot ไป โว้ย ยอส ยิงเลยเพื่อน นี่เราเป็นบาทหลวงอยู่คนเดียวด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม หรือว่ามีคน เป็นคนเดียวนี่ Finish it for Prussia เป็นประโยคของไอ้นายพลคนนั้นนะ โห แล้วเพื่อนเกือบตาย ด่านเนี้ยมันยาก แล้วแถมตอนนี้ผมเล่นอยู่ในโหมด hardcore ด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งยากเลย อันนี้เล่นในโหมด hardcore นะ อย่า บาทหลวงจะไม่ทน โอเค ทางก็ ทางมัน เนี่ย มัน ตอนนี้มันลากไปได้แล้ว แต่ว่าตัว game อ่ะ มันยังไม่ให้ลาก เนี่ย ให้ลากแล้ว คือมันต้องรอหน่อยอ่ะ แต่ครั้งนี้เราโชคดีนะ บอมเบอร์แทบไม่ spawn เลย คือบางทีอ่ะ ตรงเนี้ยมี bomber เกิดอยู่ตั้งหกตัว นี่เราจะใช้ไม้กางเขนนะ ผลักพวกซอมบี้ให้ตกน้ำไป ตกน้ำไปพวกซอมบี้ ตกไป ตกน้ำ โอเค เราเคลียร์ทางแล้ว นี่แหละครับ ประโยชน์ของไม้กางเขนในด่านนี้ สามารถผลักซอมบี้ตกน้ำได้ แล้วก็เหลือแค่รอให้มันเข็นรถมาแล้วก็ใช้ระเบิด โอ้รถแล้วคือรถอย่างช้า มันเขาน่าจะเพิ่มระบบแบบถ้าเข็นหลายคนแล้วมันน่าจะเข็นเร็วขึ้นนะ เพราะเนี้ยถึงเข็นหลายคนมันก็ยังช้าเหมือนเดิมอ่ะ เขาควรจะเพิ่มระบบแบบนี้อยู่นะ แต่ game มันก็ยังไม่เสร็จอ่ะ ก็อาจจะมีเพิ่มมาในอนาคตอ่ะ นี่ขนาด game ยังไม่เสร็จนะ มันทำได้ขนาดเนี้ย โคตรขยันอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะรอให้เพื่อนปาระเบิดเข้าไปนะ เพราะว่า โอเค เสร็จแล้ว บุกเลย บุกเลย ไป เนี่ยตรงเนี้ยบางทีมันจะมี bomber มาดัก แล้วเราก็จะโดนระเบิดตาย นั่น เมื่อกี้ เมื่อกี้ใช่ระเบิดของเพื่อนหรือว่า bomber นะ น่าจะระเบิดเพื่อนนะ โอเค เราต้องขึ้นไปละ yes ตัวนี้นะครับ yes bomber คนหนึ่ง bomber bomber อยู่ใกล้ๆเอาจริงบางที่ bomber มันก็มีประโยชน์มากเลยนะ ตอนเราแบบโดนรัน runner จับอยู่อะ แล้ว bomber มันกำลังจะระเบิดอยู่ใกล้ๆอะ damage มันก็จะไม่ถึงขั้นเราตายนะ ก็เกือบตายอะ ครึ่งหลอดอะ เพื่อนยิง bomber ละ โยโย่โอเค ตอนนี้เราต้องขึ้นข้างบนไป ไปหา อ่า เรียกว่าไง ขอเรียกว่านายพลแล้วกัน ไปหานายพล เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้บาทหลวงใช่ไหมนะ เอ้ย เราก็มีบาทหลวงอยู่อีกคนนึงนี่ เข้าไป เคลียร์ทาง นี่ โย จบเรื่องนี้ จบเรื่องนี้เพื่อปรุเซีย มันมีพวกซอมบี้ถูกขังอยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดกำจัดพวกมันได้หมดให้ชักธงขึ้นมาใช่หรือเปล่าไม่รู้ คือ ประมาณว่าให้เราไปทำให้เราไปฆ่าจัดการซอมบี้ข้างล่างให้หมด และเราก็จะ ทำแล้วก็ทำให้สถานที่นี้เป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับทหารทุกคน แต่ดีตอนนี้เราจะรอแอนิเมชันนะ นี่มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย รอดออกมาได้ไงล่ะ ทุกคนคือทุกคนเขาไปรอกันเพื่อที่จะรอฆ่าไอ้ นายพลคนนั้นเลยนะเนี่ย เฮ้ยมีคนนึงติดเชื้อมีคนนึงติดเชื้อคนนี้ใช่ไหมใช่คนนี้ ไอ้สตาร์ไลท์ <laughs> ยังงงอยู่เลย เอาจริงติดเชื้อนิดหน่อยมันก็ไม่ได้ทำให้ถึงขั้นกลายเป็นซอมบี้นะนะ แต่ก็เพื่อความชัวร์ นี่ทหารตายอะ เราชาวพรุสเซีย ต้องจบเรื่องนี้ ให้จงได้ ไม่มีใครติดเชื้อไม่มีใครติดเชื้อโอเค คืออยากรู้เหมือนกันว่ามันไปเอาไฟพวกนี้มาจากไหน มันไม่มีขายข้างมันไม่มีขายในร้านอะ หรือมันต้องเก็บแบนเดดหรือ สำหรับผู้เล่นเก่าไม่รู้เหมือนกัน แต่โคตรมืดเลยตรงเนี้ย มืดมาก เฮ้ยไม่มีบอมเบอร์ออกมาสักตัวเลยเหรอ อ๋อนั่นนั่นนั่นโอเคเพื่อนยิงไปละ เฮ้ยไฟไฟ เนี่ยไอตัวไฟมันจะเป็นปัญหาของในด่านเซบาสเตียนมากเลยนะ โอ้โห ตอนนี้นะครับวุ่นวายกันมาก ไอซอมบี้ปาระเบิดมันปาระปา เอ่อ ไฟมานะ จังหวะนี้ ไหวไหม ไหวไหม ใช้กางเขนให้เป็นประโยชน์ ใช้กางเขนให้เป็นประโยชน์ จ้ะโย โฮลี่อะ บอมเบอร์ เกือบโดนบอมเบอร์ฆ่าแล้วเมื่อกี้ เอาละ การบุกครั้งสุดท้าย ฆ่าพวกนี้เสร็จเราชนะ เรารอด การบุกครั้งสุดท้าย ของเรา เพื่อพรุสเซีย สู้เพื่อพรุเซีย โดน โอเค ตอนนี้เราจัดการซอมบี้ได้หมดแล้ว และเราก็รอด โย้ย รอดในแมปที่ยากที่สุด